วันนี้จะมาสอนท่า Stide to Stide นะครับหรือถ้าเกิดเรียกแบบไทยๆก็ กระโดดต่อๆกัน เพิ่งคิดเมื่อกี้เลย โอเค ท่า Stide to Stide เป็นไง เรามาดูกันครับ
Cut my life into pieces. This is my last resort. Suffocation, no breathing. Don't give a fuck if I keep on bleeding. Cut my life into pieces. This is my last resort.
เมื่อกี้แหละครับที่เขาเรียกว่า Stide to Stide นะฮะหรือกระโดดข้ามโต๊ะต่อๆกัน โอเคครับเอ่อ Stide to Stide ทำยังไง ง่ายๆครับเอ่อหลักการมันก็คือเรา คือเราวิ่ง เมื่อกี้ผมเอาขาขวาขึ้นก่อนคือขาขวาถีบฟึบขาซ้ายก้าวถีบก้าวเนี่ยคือ ถีบก้าวถีบก้าว ทีละข้างเออ ง่ายๆเออ ท่านี้มันไม่ยากแต่ว่าต้องเอาชนะความกลัวให้ได้ ฟรีรันนิ่งเนี่ยคือกีฬาที่เราต้องเอาชนะความกลัวให้ได้ ถ้าเกิดเราชนะความกลัวได้ทุกอย่างมันจะ easy มันจะง่ายเลย อ่ะเรามาดูกันดีกว่าว่าวิธีฝึกท่า Stide to Stide แรกๆเขาทำยังไง นี่ครับสมมตินี่คือโต๊ะเราดูระยะความห่างของโต๊ะนะก็ลองห่างกับพื้น อ่ะ ปกติผมจะฝึกอย่างนี้แรกๆดูนะฮะ อ่ะ เราเห็นแล้วใช่ไหมว่าฝึกกับพื้นเนี่ยเราเห็นระยะว่าเอ้ยคือระยะที่เราโดดเนี่ยมันข้ามระหว่างโต๊ะต่อโต๊ะพอดี เออแค่นี้แหละ แล้วพอเรามั่นใจว่าเราโดดข้ามโต๊ะได้แน่นอนเราทำบนโต๊ะเลย อ่ะมาดูกันครับ
No.
นะครับก็ไปลองฝึกกันดูนะครับท่า Stide to Stide นะครับ ก็ที่เล่นหาไม่ยากครับ ก็โต๊ะในโรงอาหาร ก็ถ้าเอาใน เอส แบ ก็จะมีโต๊ะตรงหน้าเวทีคนเก่ง แล้วก็แล้วก็โต๊ะตรงชั้นลอย ใช่ป่ะเรียกชั้นลอยชั้นหนึ่งชั้นหนึ่งเออชั้นหนึ่งใต้อาคารสองนะครับ ก็ลองไปฝึกกันดูได้ ก็แต่ว่าระวังนะฮะระวังอาจารย์ฐานนะอาจารย์ ฝ่ายพัดดุมากโดนบ่อย โดนโดนว่าแล้วว่าอีกแต่ก็ยังจะมาโดดแล้วมาแอบโดดนะครับผมโอเควันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับ